สวัสดีครับผมพ่อค้าจรัญ13นะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ถามว่าไม่ใส่ฝอแล้วมันจะยันเหรอพี่แล้วมันจะแบบเหมือนเดิมเหรอพี่มันจะ ได้อารมณ์เหมือนเดิมเหรอพี่แล้วมันจะ มีข้อดียังไงข้อเสียยังไงต่างกันยังไงวันนี้ผมจะมาตอบประเด็นนี้ให้นะเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าทอมมี่ของเรานะครับมีสารไมทาจีน ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางนะครับซึ่งระงับความเจ็บปวดช่วยให้เคลิ้มแล้วก็ ง่วงซึมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องแบบว่าการปวดเนื้อปวดตัวปวดกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับซึ่งในทอมมี่ของเรานะครับมันมีสารตัวนี้แต่ว่า มันไม่เป็นอันตรายเท่ากับ พวกมอร์ฟีนพวกอะไรอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเราไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าทำไม ไม่ใส่ฝอแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมพี่มันจะแบบรู้สึกเหมือนเดิมไหมมันจะอะไรเหมือนเดิมไหมนะครับแต่ว่าดีกว่า มันดีกว่าตรงที่ว่าเรา ไม่ต้องมาเสียสุขภาพอะไรมากมายนะครับซึ่งข้อเสียมันมีอยู่แล้วนะครับ ผมได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าการดูแลร่างกายการช่วยร่างกายเราช่วยให้ร่างกายเราอยู่ได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันทำยังไงผมถึงพยายามทำคลิปบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าเรามาใช้น้ำหวานกันดีกว่านะครับแล้วก็เลิกใช้พวกตัวฝอพวกอะไรอย่างนี้นะครับเพราะเวลาเราขาดมันอ่ะเราติดตัวฝอเนี่ยส่วนมากจะติดตัวฝอกันซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามันมีสาร ยับยั้งการเจ็บปวดการเป็นไข้การปวดหัวการอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างนะมันก็เลยทำให้พอเราขาดมันไปเนี่ยเราจะแย่ร่างกายเราจะแย่นะครับซึ่งในทอมมี่ของเราเมื่อเราขาดมันไปเราก็แย่เหมือนกันนะครับแต่มันเป็นการแย่ที่เรารับได้นะครับถ้าเกิดแบบว่าเราค่อยๆลดลงนะครับอาจจะมีการปวดเนื้อปวดตัวหรือว่า มีการท้องเสียอาจจะมีการ ตัวร้อนขึ้นนิดหน่อย ก็จะประมาณนั้นนะครับอาการหาวอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นอาการที่ผลพลอยได้ตามมานะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรารับได้และเราทนไหวนะครับวิธีการแก้นะครับก็คือเราออกกำลังกายเรากินน้ำเปล่าเยอะๆนะครับดู อย่าปล่อยให้ตัวเองว่างอย่านอนซมนะครับแค่นั้นเราก็จะแบบว่าใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะก็ตามนั้นนะครับซึ่งการกินน้ำหวานแรกๆจำไว้เลยมันจะปวดหัวนะครับเพราะว่ามัน ในทอมมี่ของเราเนี่ยออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของเราโดยตรงนะครับซึ่งถ้าเกิดมันขึ้นไปเยอะเกินไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ทำให้เราปวดนะครับก็เหมือนกับแบบว่า มันแค่นี้แต่ว่าสารที่เรากินเข้าไปคือทอมมี่เข้าไปมันใหญ่กว่ามันก็เข้าไปทำให้ปวดหัวนะครับแต่ถ้าเกิดเราชินแล้วมันก็จะไม่ปวดนะครับก็ตามนั้นนะก็อย่าไปใส่มันเลยฝอนะครับเพราะว่ามันทำให้เราเสียสุขภาพและทำให้เราติดด้วยนะครับก็ตามนั้นนะครับเอาไปลอง พิจารณากันดูนะครับว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะครับกินยังไงให้ไม่มีโทษกินยังไงให้โทษน้อยที่สุดนะครับดีต่อร่างกายของเราแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ